ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมพ่อชัยกับเมตั้มครับพี่น้อง พ่อชัยก็หาแนวกินเที่ยงครับบ่พ้นมาม่าครับพี่น้อง ว่าจะผัดมาม่า ใส่ไข่ครับผม เราจะลองผัดซีอิ๊วเบิ่งพี่น้อง ว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นแบบไหนเนาะพี่น้องเนาะ สิแซ่บบ่ ลองเบิ่งพี่น้อง ผัดซีอิ๊วมาม่า พ่อชัยก็ลวกเส้นเรียบร้อยแล้วครับผม ใส่ต้นหอมขึ้นช่ายนะพี่น้อง หอมๆแซ่บๆเอาอยู่บ้านนี่นะพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินนะครับผม เนื้อใส่กะมีหมูนะครับพี่น้อง มีหมูมีลูกชิ้นกับหมูยอพี่น้องผัดใส่รวมกัน โอ้ เดี๋ยวค่อยติดตามครับพี่น้อง ตีไข่ใส่นะครับพี่น้อง ผัดซีอิ๊วใส่ไข่ใส่หมูโอ้มันนี่แซ่บๆเลยครับผม กินตอนบ่ายสองครับพี่น้อง หาแนวกินเที่ยงนะครับ เที่ยงกับบ่ายสองครับพี่น้อง ตามด้วยมาม่าครับพี่น้อง เครื่องปรุงครับใส่ซีอิ๊วดำก่อนนะพี่น้อง ผัดซีอิ๊ว ตามด้วยซอสแม็กกี้ครับผม นี่ก็ตามด้วยผักที่เตรียมไว้นะครับพี่น้อง นะครับผม เดี๋ยวค่อยติดตามนะครับผม นี่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับพี่น้อง ผัดซีอิ๊วมาม่าครับมันจะออกแฉะๆนิดนึงครับพี่น้อง โอ้แซ่บๆเลยครับพี่น้อง นี่นะครับใส่จานเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
เป็นคนส่ง
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันแซ่บๆเลยครับผม
แต่อย่าเพิ่งดื่มน้ำดื่มไม่ได้
นายจะทำให้มันดื่มได้เหรอ ยังไง
ฉันต้องการมีดของฉัน กิ่งต้นสนและ
ครับผมพี่น้องสวัสดีอีกรอบนะครับผม ผัดมาม่าผัดซีอิ๊วมาม่านะครับพี่น้อง แซ่บๆมาเด้อพี่น้องเด้อ กิน ตอน บ่ายสองเกือบบ่ายสามเนาะพี่น้อง ของเมื่อวันอาทิตย์ 29นะครับผม แซ่บ กินกับแม่ตั้มนะครับ แม่ตั้มมันยังบ่ทันว่างอยู่เพิ่นถูพื้นอยู่ครับพี่น้อง เลยกินก้อนเลยครับผม สุดยอดหอมเลยครับพี่น้อง ช่วงอยู่บ้านเนี่ยอาจจะฮิตมาม่าแล้วพี่น้อง อยู่บ้าน หยุดโลกเพื่อชาติเนาะพี่น้อง แซ่บหลาย สุดยอด
สวัสดีจ้ะ กวาดบ้านถูบ้านมาจ้ะ
แซ่บๆ
พ่อใหญ่ใจเพื่อนผัด
ผัดซีอิ๊วมาม่าพี่น้อง
ซีอิ๊วมาม่า ลองชิม ฝีมือพ่อใหญ่ใจจ้ะ
โอ้แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มาม่าสองห่อ ยักกันกินกับแม่ตั้ม
อร่อยจ้ะ แซ่บเลยพ่อใหญ่ครับ แซ่บเลย
อาหารกินเที่ยงพี่น้อง หากินเอาง่ายๆก่อน ยังดียังปลูกผักยังพอได้เก็บกินอยู่พี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆเด้อ ครับผมคลิปนี้ก็พ่อใช้ขอจบคลิปเนาะพี่น้องนะอีกเมนูเรื่องแซ่บๆกินตอนบ่ายๆนะครับผม ก็ทำใบเอ็ดกินเที่ยงแล้วครับพี่น้อง จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ใช้กับแม่ตั้มเนาะ ยังไงอย่าลืมกดกระดิ่งนะพี่น้องเด้อจะได้ ติดตามให้ใช้แม่ตั้มคลิปใหม่ๆจะได้มีให้เบิ่งในเรื่อยๆนะครับพี่น้องเนาะ ในคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับผม
ให้เธอสบายใจแต่ว่า